คุณบินหลาคุณบินหลาสายเรา
บินลาครับ
จากหาดใหญ่
ผ่านไหมจะผ่านหรือไม่ผ่าน
อ่าไม่เป็นไรนะ
ผ่านอ่ะ
บริษัทหาดใหญ่แคนนิ่ง นะครับ
ว่าไงลูกพี่ ผ่านก่อน
อ่าบริษัทเซฟสกิน มาหลายคนวันนี้
อ๋อเดี๋ยวส่งทีหลังเดี๋ยวส่งทีหลังอันนี้ยังไม่มาส่งทีหลัง
มาช่วยกัน ตรงนี้แหละนะ อาจารย์ประโมทสังหารจากจังหวัดสตูล
ว่าไงลูกพี่
นอนนั่งนั่งรออยู่ที่เต็นท์นน
เดี๋ยวค่อยส่งเดี๋ยวค่อยส่ง
และเอาก็แจ้งให้ทราบแล้วกันนะครับบริษัทเจริญโภคภัณฑ์
ครับ
บริษัทศรีตรัง
ครับ
โรงเรียนหาดใหญ่บริหารธุรกิจ
ครับ
บริษัทไทยลิกเลสคอร์ปอเรชั่น
อืม
สหกรณ์เครดิตยูเนียนเข้าใจว่าสาขา คลองหอยโข่ง
ครับ
นะครับ บริษัททรอปิคอนแคนนิ่ง
ครับ
ประเทศไทยสำนักงานกองทุนสวนยางหาดใหญ่นะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอันนี้จาก
จากไหนครับ
สหกรณ์
สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองหอยโข่งใช่ไหมครับ
เสียงปรบมือครับ นานๆจะขึ้นมาสักคนหนึ่ง
ครับที่ที่ผมอ่านไปแล้วนะครับถ้าจะจะมารับไม่เป็นไรนะครับมาทัน
ครับ
รับรับย้อนหลังได้ต่อไปสหกรณ์การเกษตรคลองหอยโข่ง
อือฮึ มาแล้วครับ
สงสงขลา อ่าทรอปิคอนแคนนิ่งขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับโอ้นี่ไม่บอกได้ตบมือเลยนะเนี่ยใช้ได้นะเนี่ย
บ่อน้ำยางบ้านเหนือ
ครับ
นี่สนับสนุนบัตรชมคอนเสิร์ตบ้างเครดิตร้านเสื้อบ้าง
ครับ
นะครับบ่อน้ำยางบ้านเหนือมีไหมครับ ต่อไปชมรม จิ้มจิ้ม
อืม
ชมรมจิ๊บ
อืม เอาไว้แน่พี่ชมรมอะไร
ชมรมรถจี๊ป
อ๋อชมรมรถจี๊ป
อลังการมากนะครับช่วย
มาเยอะนะต้องมาแน่นอน
ชมรมจี๊ปป่าลุ่มน้ำคลองอู่ตะเภามีตัวแทนไหมครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับจิ๊บไหมครับ อ่า
ดูเสื้อไม่รู้เหรอ
ขอบคุณมากครับ
เสื้อไม่รู้เลย
ชุดเขียวเนี่ยครับมาร่วม
แกลุยโคลนมาเลยนะเนี่ยลุยฝน
ต่อไปรายสุดท้ายครับโรงเรียนสุขเกษมวิทยาปาดังเบซาครับ
อยู่ไหมครับ ลูกพี่อนุมัติไหม
ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีใครมาเพิ่มไหมมีเพิ่มไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้วจาก สากลครับสากล
จากสากล
พี่
สหกรณ์การเกษตรคลองหอยโข่งครับ ขอบคุณมาก
เสียงปรบมือดังๆครับ นี่ผู้สนับสนุนรายรายการนะครับ
ขอบคุณน้องๆทุกคนเยาวชนรักป่าต้นน้ำผาดำครับ
ครับ
ผมเรียน เล่นพี่น้องอีกนิดนึงครับ ข้องเทียลึกของเรายังเลืออยู่ไม่มากแล้วนะครับสักหน่อยจำนวนจำกัด นั่นนะครับที่ผมชี้ตรงนี้นะครับที่เต้นตรงนี้นะครับ มีเสื้อ
ครับ
เสื้อยืด
เสื้อยืด
สีขาวสีดำ
ในงานเลยใช่ไหม
ครับเบอร์ M เบอร์ L เลยโลโก้
ราคาเท่าไหร่คะ
มีเบอร์ M กับเบอร์ L
ครับตัวละสองร้อยเอง
สองร้อยเอง
ครับ
แต่วันนี้
แค่สองร้อยเอง
วันนี้เราจะขาย
สองร้อย
ไม่ได้ลดอะไรเลย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราได้รีบไปซื้อไง
ปกติก็ขาย ขายแพงกว่านี้
ไม่โต๊ะยังอยู่ไหมโต๊ะยังอยู่ไหม
ฮะ
โต๊ะยังอยู่ไหม
นั่นยังอยู่
อยู่ด้านขวา
ขาวๆนี่ใช่ไหม
แต่ย้ายจากกองบริการมาขายตรงนี้
มาที่นี่เดี๋ยวจะมีซีดีของเครือข่ายศิลปิน
ครับขายตรงนี้ เอาไปวางได้เลยวางได้เลยน้องๆยินดีรับขายให้จำหน่ายให้แล้วก็
ไปวางที่นั่น
เครือข่ายศิลปิน
เอาเงินเข้า
นี่
เครือข่ายศิลปินเพื่อจะได้นำค่าเครื่องบินกลับบ้าน
ไปฝากน้องก็ขายได้เลยนะครับนอกจากเสื้อแล้วนะครับนอกจากเสื้อแล้วสีขาวสีดำมีราคาโลโก้สวยมาก
ครับ
คอนเสิร์ตครั้งที่หนึ่งเป็นเป็นที่ระลึก
ครับ
เป็นเป็นโลโก้
ให้ได้
คิดไม่
งานนี้ใช่
ครับ
พี่
ไหมคะ
โลโก้งาน
สิริพลคิดดีแล้วว่าครั้งที่หนึ่งอ่ะ จะเอาครั้งที่สิบเลยไหม
ไม่แน่ ก่อนรุ่งสางวันนี้อาจจะเป็นครั้งที่หนึ่งทับหนึ่ง
ก็ นอกจากเสื้อเรายังมีอะไรอีกไหมคะ
ยังมีเข็มกลัด
ครับ
สวยมากโลโก้โลโก้เหมือนกันโลโก้
ครับ อ๋อ
อนุรักษ์ป่าเหมือนกัน ติดเข็มกลัดติดหน้าอกสีขาวกับสีดำสวยมากนะครับราคาแค่สามสิบบาทเอง
คาดว่า สามสิบบาทเสื้อด้วยเข็มกลัดด้วยสองร้อยสามสิบบาท
ครับราคาสามสิบบาท นะครับ ใกล้หมดแล้วกระซิบว่าใกล้หมดแล้วนะ
อ๋อใกล้หมดแล้วใช่ไหม
ว่างๆว่างๆเดินไปซื้อได้เลยครับ
เดินไปถ้าหมดแล้วเรายังมีที่หลังรถมาให้อีก
ครับครับ
อยู่อยู่ข้างล่างโต๊ะมีอีก
แล้วก็ฝากด้วยนะครับว่าอย่าลืมไปอย่าซื้อแค่ตัวเอง
ครับ
ซื้อไปฝาก
ซื้อ
ซื้อฝากพี่น้อง
ฝาก
ครอบครัว
ด้วย
ฝากพี่น้องด้วย
ด้วย
เป็นของขวัญ
ครับคนที่ไม่ได้มา
วันเกิด
ครับได้ทั้งนั้นเลย
งานแต่งงานบวช
ครับ
ให้ได้หมด
ครับ
งั้นงั้นพี่สิริพี่สิริพลเริ่มก่อนเลยพี่ไปซื้อของพี่แล้วซื้อมาฝากจันกับไก่ด้วย
ครับ ครับครับแล้วก็ต้องขอฝ่ายดูแลความสงบด้วยนะครับทาง ทีมตำรวจที่จัดทีมมาพันตำรวจโทสุเทพ ภัทรวิวัฒน์นะครับ
ขอเสียงตบมือให้ท่านด้วย
เอาละครับขอบคุณน้องไก่
คร
นะคะ
น้องสันมากัครับสวัสดีครับ
บครับครับ
เพราะว่าท่านก็นำกำลังมาตั้งแต่เราเริ่มเข้ามาเลยนะคะเดี๋ยวขอเสียงตบมือให้พี่สิริพลด้วยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ เจอแกตลอดเลยแกเอามโนลาไปตลอดเลยเนี่ยพี่สุพล
ไม่แต่มันเป็นเรื่องที่ดีนะเราสนับสนุนนะ
วัฒนธรรม
ใช่เพราะว่าวัฒนธรรมทางด้านดนตรีเวทีวัฒนธรรม
วัฒนธรรมและงานอนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ยมันคู่กัน
มันคู่กัน
แต่ว่าโรงงานอุตสาหอุตสาหกรรมกับนายทุนเนี่ยมันค้านกันโดยตลอดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อย่าพูดอย่างนั้นนะ
เราขึ้นเครื่องบินมาที่กรุงเทพ
อย่าขอเบิกขอสปอนเซอร์เราหรอกเมื่อกี้
เห็นตึกรางบ้านช่องเพียบเลยนะพอมาถึงที่เห็นป่ายางเห็นสวนพืชผักอะไรเต็มไปหมดเลยโรงงานอุตสาหกรรมตึกไม่มี
ใช่
อันนี้เป็นความประทับใจและเป็นความที่พี่น้องจะต้องอนุรักษ์ไว้
ต้องอนุรักษ์ไว้นะคะ
อย่าให้โรงงานอุตสาหกรรมมาเกิดขึ้นเหมือนระยองเหมือนชลบุรี ความชิบหายเกิดขึ้นนะ
ใช่เพราะว่าจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรามาจากกรุงเทพนะกรุงเทพนี่ร้อนมากเพราะว่าอะไรมันมันไม่มีต้นไม้แล้วค่ะพี่น้องมันมันไม่มีป่าเขาลำเนาไพรที่พี่น้องมีอยู่นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่น้องมีอยู่เป็นสมบัติเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่เป็น
ครับ ไม่มีต้นไม้ ครับ ครับ
ของพื้นที่เนี่ยเราต้องรักษาไว้นะคะลูกหลานเราก็จะได้ใช้ตรงนั้นด้วยนะคะ
ครับ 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 เอาละเดี๋ยวหน้าบัดนี้เดี๋ยวบาโรจะมาบอกเรื่องราวของธรรมชาติเรื่องราวของการต่อสู้ให้พี่น้องได้ฟังกันในบทเพลง
เพราะว่า เพราะว่าวงบาโลยเนี่ยต้องขอเสียงตบมือดังๆนะคะเพราะว่า งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีวงบาโลยค่ะ
เสียงปรบมือดังๆให้บาโรยครั
แล้วก็พบกับผลงานได้เลยค่ะ
บ
ฮัลโหล อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อนร้องเพลงเนาะอ่าก่อนที่จะเล่นเล่นเพลงให้ฟังเดี๋ยวขอแรงสักนิด อ่าในฐานะคนคลองอ้อยโค้งนะครับ และก็ในฐานะตัวแทนศิลปินนะครับและก็ตัวแทนเจ้าภาพนะครับ วันนี้พวกเรานะครับอ่า ดีใจและก็มีความสุขนะครับ ด้านหนึ่งก็คือขอให้ทุกคนนะครับตบมือให้กับธรรมชาตินะครับธรรมชาติเข้าข้างพวกเรานะครับฝนไม่ตกท้องฟ้าเปิด เพราะอะไรครับว่าเราทำงานครั้งนี้นะครับเราทำงานให้กับธรรมชาติทำงานให้กับป่าไม้กับสายน้ำนะครับ เป็นความดีงามนะครับ พวกเรานะครับในฐานะเจ้าภาพ ถึงแม้ว่าเราจะ มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับแต่เรามีความสุขนะครับมีความสุขในที่นี้คือบรรยากาศการชมดนตรีนะครับของเพื่อนพ้องน้องพี่เราทุกคนในที่นี้นะครับเต็มไปด้วยความบรรยากาศของความรักความสามัคคีนะครับเราอยากให้ทุกคนนะครับทำจิตใจให้สงบนะครับให้อารมณ์สุนทรีที่สุดและก็ ฟังดนตรีนะครับฟังบทเพลงที่ศิลปินในแต่ละวงนะครับถ่ายทอดนะครับให้มันซึมซับเข้าไปในจิตวิญญาณของพวกเรานะครับ มีปีง่ามีอาจารย์ซี่เพือกมีนาสู้ อาเอสันติภาพมาริวนานะครับวงลักๆวงใหญ่ๆมีมีชื่อเสียงระดับประเทศจะมาเล่นดนตรีให้เราฟังนะครับสิ่งที่พวกเราต้องการที่สุดก็คือความรักนะครับบรรยากาศงานคืนนี้พวกเราไม่มีการทะเลาะวิวาทกันก็ถือว่าสุดยอดเป็นชื่อเสียงของคลองอ้อยโค้งว่ามีการจัดคอนเสิร์ตไม่มีปัญหา นะครับพวกเราไม่รบกันตบมือให้กับตัวเองครับผม ได้ร้องเพลงชีวิตสัมพันธ์ได้นะครับช่วยกันร้องนะครับ เจ้านกเอ๋ย เจ้าเคยอยู่บนกอไผ่ คู่ขานบทเพลงจากใจ ชมไพรชมพลึกพนา ส่งสำเนียง เสียงธรรมชาติสร้างมา ผสมเสียงเพลงพฤกษา ที่มาของเสียงดนตรี เรื่องราว ออกกล่าวถึงความรู้สึก สำนึก และการห่วงหา
ชุ่มชื่นกลับกลายเป็นร้อนเป็นแรงระแหงระเหือ ความชุ่มชื้น ยังไงที่คนชอบใจความร่ำรวยความยากจน ยังไงที่คนชอบกัน
ยามนี้เราจึงมาร้องเพลงร่วมร้องบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความสิ่งวิไล เมื่อมีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินบินวนเมื่อแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกิน
เป็นคนหากิน หากิน
เราไม่เบียดเบียนกันและกัน
ต้นไม้งามคนงดงาม
งามน้ำใจไหลเป็นสายทานชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า
ความสมดุล คือคุณตามธรรมชาติ ดินน้ำลมฟ้าอากาศ เพิ่มความชุบชีวิตคน ดูไม้พัน คือกันมาลายชั่วคน ให้ ให้ผล ให้คนได้ผลประโยชน์
ผู้เรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึก และการห่วงหาอาทร ตอนนี้เรา สิ้นเงาไม้ไม่เหมือนก่อน ชุ่มชื่นกลับกลายเป็นร้อนเป็นแรงแรงระเหิ
ความสมบูรณ์ของหมู่แม่ไม้ต้นสายต้นน้ำลำธาร ป่าสู่ จากเขา ลอเลี้ยง ผู้คน
ยามนี้เราจึงมาร้องเพลง ร้องบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความสิ่งวิไล เมื่อมีป่าไม้ต้นน้ำ ลำธารมีนกกาหากินบินว่อนเนื้อแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกิน สัตว์ก็หากิน
เราไม่เบียดเบียนกันและกัน
ไม้งาม
คนก็งดงาม
งามน้ำใจไหลเป็นสายทานทุกชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ จากนี้เราจึงมาร้องเพลงร่วมร้องบรรเลงเสียงเพลงจากใจ
เมืองนั้นมีความสีวิไลเมื่อมีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินเป็นวันเนื้อแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกิน
คนหากินสัตว์ก็หากิน
เราไม่เบียดเบียนกันและกัน
คนต้องงด งามน้ำใจไหลเป็นสายทาน
ชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้
มีสัตว์ป่า ความชุ่มชื้น ใจที่คนชอบใจ รักไปความยากจนยังไงที่คนชอบกัน อยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แม่ไม้ สายต้นน้ำลำธาร มาจากป่าสู่เมืองจะเขาทั้งมันหล่อเลี้ยงผู้คน
ให้เป็นของ
ชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า งามน้ำใจไหลเป็นสายทานทุกชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์